สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมนะวันนี้พามาชมรถสวยๆ รถใหม่ๆ สักหนึ่งคันนะแบรนด์อาจจะคุ้นตากันดีนะ เห็นบนถนนบ่อยมากนะครับ นี่เลยเป็นเจ้า MG ZS ครับ 1.5D Plus นะครับปี 2021 นะสีแดงสดๆ หล่อๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 29,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมรถสวยมากแล้วก็ใหม่เดิมทุกจุดนะครับผมออปชันที่ให้มาเต็มเลยนะครับกับราคาค่าตัวที่แสนถูกเลย หลังหักส่วนลดแล้วเนี่ยเหลือแค่ 547,000 นะผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมาดูตัวรถกันดีกว่ากับราคาแค่นี้นะ นี่เลยคันนี้ก็เป็น ZS โฉมใหม่เรียบร้อยนะ เปลี่ยนโฉมมาแล้ว 1 ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็พิเศษเลยคันนี้แต่งล้อแม็กมาด้วย ดูไฟหน้าเขาสินะครับผมนะ ไฟหน้าก็เป็น daytime running light นะครับ มีโคมไฟโปรเจคเตอร์เป็น LED นะครับผมรวมถึงไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบคันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยเป็น D Plus นะครับผมนะ เป็นตัวกลาง ราคาถูกได้รถ 5 ที่นั่งนะ เป็น crossover SUV นะครับผมนะ ออปชันจัดเต็มกุญแจมาครบ 2 ดอกเลยคันนี้ได้เป็น keyless ด้วยแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูภายในเล็กเล็กน้อยนี่นะครับ ด้านในวัสดุนะครับเป็นหนัง นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะสี two-tone แบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งครบนะฮะ นี่สวยงามสวยงามใหม่มากใหม่มากจริง ๆ นะครับผมนะรถไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ดูเบาะภายในนะครับ นี่ นั่งสบายเดินทางใกล้ไกลสะดวกแน่นอนนะครับ ออปชันครบ ฟังก์ชันจัดเต็มนี่ ที่เปิดประตูหลัง เท่ไม่เหมือนใครแน่นอนไม่เหมือนแบรนด์ไหนๆแน่นอนนี่ฮะด้านหลังเก็บสัมภาระได้อีกนะครับเบาะแถว 2 สามารถพับเก็บได้ใส่ของใส่สัมภาระได้สบายเลย แล้วก็เครื่องมือที่ห้อยติดรถมา ก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแบบนี้นะครับผมนะถาท้ายเดิมๆ กว้าง สบายนะครับผมนะ ไปดูด้านในกันบ้างมา นี่ครับ เรียกว่าน็อตเนี่ย หรือสีเนี่ยเดิมๆเลยนะ ภายใน ประตู central lock มีให้นะครับ กระจกไฟฟ้าจอ touch screen ใหญ่จุใจแบบนี้เลย รองรับทุกฟังก์ชันครับ Apple CarPlay Android Auto จัดได้หมดเลยนะครับ Mini Map Google Map แผนที่มีมาครบ นะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีในส่วนของค้นหารถนะ ตั้งค่ารถจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ traction control นะครับ และรวมถึงระบบช่วยออกตัวทางลาดชันนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เบรกมือนะครับ ได้เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะ แล้วก็มีระบบ Auto Off นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันมาก ๆ นะครับ ในช่วงเวลาขับขันรถติด ๆ นี่ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย กระจกปรับไฟฟ้าทุกบานนะครับผมนะ รองรับคำสั่งเสียงนะครับ สั่งเปิดแอร์ ปิดแอร์ วิทยุได้หมดเลยนะ รวมถึงสอบถามเส้นทางก็ยังได้ แล้วก็ที่สำคัญมี Cruise Control มาด้วยตรงนี้นะครับผมนะ เลขไมล์มาดูกันนะครับ 29,365 กิโลนะครับผมนะ วิ่งมาตกปีละหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับผมปีละหมื่นโลเท่านั้นเองหมื่นกว่าๆนะ ใหม่จริงๆนะครับผมนะ ใครชอบสีแดงสดๆ แบบนี้ไม่เหมือนใครได้ล้อแม็กแต่งมาด้วย กับราคาค่าตัวเนี่ยผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 บาทนะ ถือว่าถูกมากวันละ 300 เองนะครับผมนะ ฟรีดาวน์ได้ออกรถ 999 บาทได้เช่นเคยนะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับ Perfect ได้นะครับผม และถ้ายังไม่ชอบสีแดง นี่ผมมีสีขาวให้อีกหนึ่งคัน รุ่นย่อยเหมือนกันเลยเป็น 1.5 D Plus นะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ แต่คันนี้จะถูกกว่าหมื่นหนึ่งเพราะว่าเป็นรถปี 2020 นะครับ ก็ปีเก่ากว่าปีหนึ่งแต่ได้สีที่เป็นสีที่แบบนิยมกว่านะ ซื้อขายต่อเนี่ยมีราคากว่านะครับผมนะ ใครชอบขาวๆ clean ๆเดิมๆแบบนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะ เดิมกระทั่งยันล้อแม็กเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 32,000 โล ต่างกันไม่เยอะเลยครับคุณลูกค้านะครับ ราคาต่างแค่หมื่นเดียวผ่อนต่างกันแค่หลักร้อยนะ300 กว่าบาทนะผมใครหาอยู่มีให้เลือกถึง 2 แบบเลยนะครับผมนะชอบแบบไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ